สีสีสิทธิเดโชชัยข้าพเจ้า จะขอเชิญขวัญพ่อนาคจงมาสู่อยู่ในปริมณฑลพิธีทาวรนาการบัดนี้ ขวัญพ่อนาคเอ๋ยจงมามาเสียเถิด สิมะมาปุเรธะมะมะปรมิงอัทยังเมปิสินเจทะกโรทวจนังมะมะมาขาชยะมาขาชยจงมามาเสียเถิด สิมะมาควันพ่อนาคมา เน โหว่าควันนะ ชาวเอ๋ย อย่าเลยลา มาเถิดน้ำควันนะ อย่าหลีกหนี จะเชิญขวัญพ่อนาคในวันนี้ตามพิธีโบราณ สืบนานมา
หวานไปลองปรองไพร ในสถานห้วยละหานหบนาหิวป่องเปลวผา ชมมิ่งไม้ตามแนวแถววนา กินรีกินรา ในหิมพาน ดงไม้ไผ่เขียวมันเปลี่ยวเปล่าเนื้อมีทั้งเหล่าเทวฤทธิ์กิจแข่งขันหากจะลงโยในดง ตรงข่าวนั้น เจ้าจะพลันหวานกลัวจนตัวเกรง โพดพีปีตาดมีดาดเดินมากกว่าหมื่นอุปมา ไว้หมอเมงพี่ปองพี่ป่ามันนานอกโร เกรงมันร้องเพลงโพดพี่บนเปลิมปลำ
เมื่อยามเย็นน้ำค้างพรม ลมก็พัดเงียบสงัดวังเงา เป็นเงางามบ้างก็พูดบนละเมออยู่เพ้อพลำมันคอยอำตัวเองให้เกรงกลัวในทุ่งกว้างวางเวิงเวิงชวากประหลาดหลากเย็นยาม ข้ามสลัวมันกลิ้งกลอกหลอกลอนซ่อนตัว ช่างน่ากลัวเหลือใจ เมื่อใครจ
พาใจให้ไหลลง
ร
เรื่องรถพวกรากสดสิงโส โม กาตอนพาตะเลิดกระเจิดกระเจิง ระเริงจรเที่ยวตะรอนร่อนเร เอกากายมาคลายลองจ้องจิตนะไม่คิดกลับนะมานอนหลับแล้วเริ่มเตือนแทบยืนง่ายมัวจะชมเดือนดาวจนเปล่าง่ายจนจิตใจสะบักสะบอม บอมระบมมา มาขวัญเอ้ยขวัญนาคมาจากถิ่นเมื่อได้ยินแล้วอย่าเตือนทำเขินคม อย่าล่องลอยพอบินบินไปตามลมมาเชิญชมผ้าไตร อยากไรจร ชมใบเตสง่างามลามเหลือมีตั้งเสือปกฟ้า และบ่อมอนขวัญยาลีนี่หายอย่าได้ไกลจรอย่าทอดทอนอนเรือไทย ให้รีบมา ขวัญนมาโศกายกันอย่าไกล กลับเนื้อจงเอาได้โปกรับ ขวัญเถิดนา ทั้งขวัญซ้ายและขวัญขวาให้เจ้ารีบมาสู่กายายาไปเอินนะให้เขินคงงาม
เน ทั้งพ่อแม่และวงศาคณาญาติดารดาษผู้ควันให้ อย่าไหลหลง ควันพ่อนาคจงสิงสู่ อยู่ในองค์ ให้มั่นคงจงจิต สถิตนาคาย เออ